ตอนนี้ก็เกิดการโกลาหลขึ้นแล้วครับเพราะว่าจากที่ตอนนี้ร้านผมนี่ รถเต็นท์ลงสุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ฝนหยุดแล้ว ลูกค้าจะมาซื้อของหรือเปล่า ก็หลังจากที่ฝนหยุดนะครับ ลูกค้าก็มาเดินกันค่อนข้างเยอะนะครับ หนาตา ก็สวัสดีนะครับ วันสงกรานต์ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ว่า ตลาดนัดก็มาขายกันเหมือนเดิม แม่ค้าไก่ก็นั่งจกข้าวเหนียวอยู่ครับจกข้าวเหนียวไม่หยุด ตอนนี้อากาศร้อนจนไม่อยากจะเดินไปไหนครับ ร้อนมาก พี่ยามเราก็มาตั้ง ร้านนะครับ ตั้งร้านขายปลาหมึกเหมือนเดิม คือเก่า ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ส่วนใหญ่ก็ทยอยตั้งร้านกันเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศอากาศร้อนๆวันสงกรานต์นะครับ อากาศร้อนจนไม่อยากออกไปเดินครับ อยู่ในร่มยังร้อนเลย ฝั่งนี้ก็ยังมาไม่ครบแต่วันนี้ก็แม่ค้าก็อาจจะขาดหลายนะครับ บางท่านบางร้านก็อาจจะยังไม่มา บางท่านบางร้านอาจไม่มานะครับ บางร้านก็มาบางร้านก็หยุด ก็เป็นเหมือนวันครอบครัวส่วนใหญ่หยุดแต่นี้ไม่หยุดครับเพราะว่า ไม่ได้ไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดที่ไหน ก็ขายของเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เกิดการโกลาหลขึ้นแล้วครับเพราะว่าจากที่แดดร้อนๆนะครับ ตอนนี้ เริ่มมีลมมีฝนตกลงมาครับ เปียก <laughs> ตอนนี้ที่ร้านนี่ก็รถเต็นท์ลงมาแล้วครับ รถเต็นท์ลงมาด้านหลังแล้ว นี่ สุชาติมานั่งจับลมแล้ว ตอนนี้หยุดย่างแล้วหยุดย่างชั่วคราว <laughs> ตอนนี้ต้อง มาคุมหลังคาก่อน นี่ครับสังเกตยอดไผ่นะครับ ตอนนี้ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็หวังว่าลมคงไม่แรงกว่านี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝนที่ว่าตกหน้าร้อนครับ ส่วนใหญ่ลมจะแรงแล้วก็ ถึงขั้นหลังคาพัง นี่สังเกตต้นมะพร้าวครับแถวนี้โอ้โห แรงมากแรงมาก โอ้นี่ตอนนี้ร้านผมนี่ รถเต็นท์ลงสุดแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตนะลมแรงมากครับ นะครับท้องฟ้า มืดมัวนะครับตอนนี้ อยู่ใกล้เสาไฟด้วยดูสังเกตนะครับสังเกตยอดมะพร้าว ตอนนี้ร้านทุกร้านนี่กำลังแบบ สู้กันกับลมครับตอนนี้ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังเผชิญชะตากรรมนะครับกับลม ก็ถ้าฝนมาถึงนะครับถ้าฝนแรงลมก็จะไม่มีนะครับแต่อันนี้ ฝนยังมาไม่ถึงครับ แล้วก็มันจะมีลมมาก่อน วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับแจ็คพอต13 เมษายน <laughs> lucky number อันนี้ยังถือว่าลมเนี่ยไม่ 100% นะครับลมประมาณ 50% ที่ผมเคยเจอลม 100% นี่คือต้นไม้เนี่ยข้างทางนี่โค่นเป็นแถวๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับจิ๊บๆ ก็ลมวันนี้ยังพอทนได้อยู่นะครับ
พอได้เราฝนมา
ลมแรงก็เดี๋ยวคอยติดตามดูครับหลังจากที่ฝนหยุดแล้วจะเป็นสภาพไหน เอาเป็นไงครับเป็นยังไงครับ นี่เทวดาสาดน้ำใส่วันเนี้ย เราไม่ได้สาดน้ำใส่กันวันนี้เทวดาจัดเลย โอ้ตอนมันร้อนมันก็ร้อนเกิน
ร้อนมาก
ดีนะวันนี้แม่บ้านมาด้วยไม่งั้นยุ่งเลย วันนี้พาแม่บ้านมาลำบากฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ดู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 ลมดูลม โอ้ลมพัด โอ้โห ดูสังเกตครับลม ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายครับฝนยังตกอยู่ ลมก็ยังแรง ไก่ก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะฝนตกยังมีลูกค้ามาซื้อเลย
ลมนิ่งๆค่อยขึ้น เอ๊ะตามให้แต่คนใช้ไฟนี่
ยังไม่เลิกครับพ่อค้าแม่ค้ายังสู้ <laughs>
เออ
ยังสู้อยู่ยังไม่หนียังไม่หนีเอาเฮ้ยทำไมลมยังแรงมาอีกเหมือนเดิมเนี่ย
มันเป็นมาเราเรื่องนี้แหละร้อนๆความร้อนมันเย็นเนาะเอาสูงร่วงใช้คน
โหมาถึงตอนแรกเนี่ยร้อนเกือบตาย
นั่นเลยแต่ความร้อนมาท่านี่เนี่ยไอ้ฝนเนี่ยมันเป็นลมพุทธ
ขายของในถ่ายรูปเนี่ย
เขาทำไอ้นี่เนี่ยยูทูบเขาอยู่ทำคลิปเขาอยู่ ยูทูบเบอร์ มีความสุขดีมั่ง
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ฝนหยุดแล้ว ลูกค้าจะมาซื้อของหรือเปล่า เนี่ยแต่ร้านเนี้ยอากาศเย็นขายไม่ค่อยได้แน่นอนเนี่ยร้านใครก็ไม่รู้ <laughs> อากาศเย็นขายยากแล้วของเย็น โอ้ฉันก็กามมาฟันก็คักคือกันเลยวันนี้ เป็นไงเล่า <laughs> ไม่ใครก็ใครแล้ววันนี้เป็นคือกันหมดแหละ แม่เจอผู้รับเหมาใหญ่เข้าเรียบร้อยเลย
ห่วงขนาดนั้นเราอยากอยู่ด้วยกันก็ไป ไม่จะไปห่วงไปตาม
ทำเป็นแบบว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลย
ตอนนี้หลังจากที่
ฆ่าแม่มันเลย
ฝนตกไปครับพอฝนหยุดปุ๊บ แดดมาครับ แล้วก็ลูกค้าก็ออกมาเดินซื้อของกันตามปกติครับเหมือนเดิม พ่อค้าแม่ค้าก็ยังสู้อยู่เหมือนเดิม
แล้วแต่เขาเนาะ
ก็หลังจากที่ฝนหยุดนะครับ ลูกค้าก็มาเดินกันค่อนข้างเยอะนะครับ หนาตา
ขายยังขายกันอยู่ครับยังขาย นั่นพนักงานเสกมาแล้วถูกดีเห็นไหมน่ะมาชนเรือ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆที่ลงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ